เดินทางมาถึงคู่ที่ 5 ของการถ่ายทอดสดนะครับฝ่ายแดงเดอะแฟรงค์ ต.สุรัตน์นะครับฝ่ายน้ำเงินแบล็กกันดาบเรศปสครับพิกัดน้ำหนัก 102 ปอนด์
มุมแดงนี่เดอะแฟรงค์ ต.สุรัตน์นะครับ ยี่ห้อต.สุรัตน์ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับเพชรน้ำหนึ่งมวยเอกพยายามจะงัดศอกมาครับหิ้วขึ้นคอได้ไหมแหมขึ้นได้แต่ว่ายังจับยังตีไม่ได้เหมือนกันครับทางด้านแบ็กกัน แบ็กกันก็ไกลสิบภพบ็อกซิ่งครับดาบเรศปสดาบทิศบางรัก ค่ายนี้ก็นึกถึงน้ำพุนึกถึงธีรพงศ์จอขาจอขาอาวุธมวยก็ยังหนักอยู่นะครับแบ็กกันชื่อแบ็กกันนี่มันต้องรัวมันต้องโชว์ลูกหนักหน่อยครับมาแต่ว่าตัวเล็กตัวเล็ก
แบ็กกันนี่ครับไม่ท้อครับไม่ท้อครับเบียดติดเข้าไป นี่ครับโอ้โหขวากล้าออกนะครับโอ้โหดูมา เสียหลักล้มลงไปก่อนขึ้นมาว่ากันต่อครับ
วันนี้ใจสู้มากครับทางด้านแบ็กกันโดนไปพอสมควรนะครับ โอ้ต่อยเชือกเส้นบนสุดนี่สั่นเลยครับต้องอาศัยลูกหนักเตะขา พอเตะขาแล้วเสียงเชียร์มาโอ้ยมีศอกดักด้วยครับเดอะแฟงแต่พอเข้าในนี่จะเสียเปรียบครับ แบ็กกันก็พยายามจะเดินขยับหาเรื่องเหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้เดอะแฟงวันนี้ก็ฉาบฉวยครับ ใช้จังหวะฝีมือใช้สายตาครับโยกหาช่องเนี่ยครับตีนซ้ายหน้าดีดทำลายจังหวะไว้ก่อนทีบแบ็กกันครับเสียเปรียบช่วงหน่อย จะต้องเดินตัดเวทีครับ แฟนมวยก็รอจะให้กำลังใจอยู่แล้วครับ คิดช้าไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปคิดเยอะครับอยากจะออกอะไรต้องออกเลยนะครับทางด้านแบ็กกัน
โอ้โห มา
ขยับเข้าไปครับพยายามเจาะล่างแล้วครับ ก้าวมาเสียบไว้ก่อนดักไว้ก่อนครับเดอะแฟรงค์ เตะซ้ายโอ้ยหมัดซ้ายหมัดขวามาครับแบล็กกันครับเอาละครับ เคี่ยวเล็บเสริมเข้าไป ขยับเข้าหาไม่ตกใจครับ เดอะแฟรงค์ หลอกล่อรอดัก ช่วงล่างครับ แทงซ้ายครับดีดไว้บ้างครับ หมัดขวาคอยดักไว้ครับเดอะแฟรงค์เดอะแฟรงค์เตะซ้ายแบ็กกันขยับ นี่ครับพยายามกระโดดแหม ซูเปอร์แมนพันครับ กระโดดต่อยแต่ว่า ไม่จังแล้วครับ
แล้วก็ย้ำ รายการใหญ่นะครับ10 ตุลาครับ ก็จะเป็นเหมือนนัด Happy Birthday เสี่ยโบ๊ทของเรานะครับเพราะว่าเสี่ยโบ๊ทก็ วันคล้ายวันเกิดก็9 ตุลานะครับ นัดใหญ่10 ตุลาครับพฤหัส10 ตุลานี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับศึกเพชรยินดี X Prime TV ครั้งที่5นะครับ คู่มวยยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เลยครับด่วน99สั่งฟ้าเปิดหัวครับ เหนือธรณีจิตเมืองนนท์นะครับเจอกับจิ๊กซอแอสสันปัดตองคู่2คู่3นี่ต้องบอกว่าท้าทายจินตนาการเหลือเกินครับ112 ปอนด์กุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับเจอแวววาบอลมหาชัยนะครับ คู่4ดอกไม้ป่าทอแทนไทยครับเจอกับเดชเพชรมวยเด็ด789คู่5นี่ปังตอพอหลักบุญครับเจอเพชรเดชมวยเด็ด789คู่6วุฒิกรสวนน้ำทันคีรีครับปะทะกับดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่ต่างศึกต่างสายนะครับ
แล้วก็เป็นมุมแดงครับเดอะแฟรงค์ ต.สุรัตน์นะครับฝ่ายชนะคะแนนแบล็กกันดาบเรศปสครับ